หลังจากที่ผมใช้สารเคมีในการกำจัดแมลงค่อมทองเนี่ยซึ่งเป็นการกำจัดแบบเร่งด่วนเพราะในช่วงนั้นมีการระบาดอย่างรุนแรงหลังจากนั้นแล้วแมลงค่อมทองก็หายไปถือว่าเป็นการตัดสินใจได้ถูกต้องตอนนี้ผ่านมาประมาณ1เดือนแล้วครับเลยลองเดินสำรวจสวนพุทราอีกรอบหนึ่งว่ามีอะไรที่จะเข้ามารบกวนอีกหรือเปล่า สิ่งที่เห็นตอนนี้เนี่ยมีแมลงที่กินน้ำหวานจากช่อดอกพุทราเยอะพอสมควรมีทั้งตัวชันโรงหรือว่าที่เราเรียกว่าผึ้งจิ๋ว ตัวนี้เป็นผึ้งมิ้ม อ๋อตัวนี้เป็นต่อมาได้ยังไงเนี่ย คราวนี้ได้เจอบ้างนะครับแมลงค่อมทอง แต่จากการสำรวจก็ยังมีไม่มาก ที่เคยเจอในช่วงก่อนๆเนี่ยต้นหนึ่งเป็น10 ตัวแต่ตอนนี้เนี่ยเห็นประมาณตัวถึง2ตัวแต่ก็มีไม่ทุกต้น ถ้าเราปล่อยทิ้งไว้เนี่ยมันก็จะขยายเผ่าพันธุ์และเพิ่มปริมาณอีกสามารถกัดกินใบพุทราของผมจนหมดได้ซึ่งก็จะมีผลกระทบต่อพุทราเพราะตอนนี้เนี่ยกำลังออกดอกถือว่าเป็นช่วงที่สำคัญด้วย วันนี้เนี่ยผมจะใช้สารชีวภัณฑ์ซึ่งสารตัวนี้เนี่ยทำมาจากจุลินทรีย์สามารถเข้าทำลายตัวแมลงได้ผมเคยได้เล่าไว้ในคลิปก่อนแล้ว ในการใช้งานจริงเนี่ยสารชีวภัณฑ์มีข้อจำกัดเยอะในการผสมน้ำฉีดพ่นเนี่ยเราควรจะฉีดพ่นช่วงเย็นจะเหมาะกว่า เพราะว่าหลังจากที่เราฉีดไปแล้วเนี่ยแมลงที่จะเข้ามากินอาจจะมีแมลงช่วงกลางคืนหรือว่าเขาเรียกผีเสื้อกลางคืนซึ่งจะทำให้จุลินทรีย์เนี่ยสามารถทำงานได้ถ้าเราฉีดช่วงเช้าเนี่ยเราจะเจอแสงแดดอีกทั้งวันซึ่งอาจจะทำให้เชื้อตายได้เพราะโดนแสงแดดทำลายจะทำให้ฤทธิ์ของสารชีวภัณฑ์นี้อ่อนลงอาจจะดูเหมือนฉีดแล้วไม่ได้ผลเท่าที่ควรหรือถ้ามีฝนตกเนี่ยก็ไม่ควรจะฉีดเพราะว่าจุลินทรีย์เนี่ยจะถูกน้ำฝนชะล้างไปได้ง่าย สารชีวภัณฑ์เนี่ยสามารถฉีดได้บ่อย 5-7 วันต่อครั้งเราก็ลองหมั่นสังเกตดูนะช่วงไหนที่มีแมลงรบกวนก็สามารถฉีดได้บ่อยๆ ควรผสมแต่ละครั้งให้ใช้ให้หมดไม่ควรให้เหลือเพราะจะมีการตายของเชื้อจุลินทรีย์ได้ สารชีวภัณฑ์เนี่ยถึงแม้จะมีความปลอดภัยสูงกว่าสารเคมีมากแต่ก็ไม่ได้แปลว่าจะปลอดภัย 100% เลย สิ่งที่เราต้องระวังก็คือการสูดดมหรือการสัมผัสเข้าไปทางระบบการหายใจเพราะสารชีวภัณฑ์เนี่ยทำมาจากจุลินทรีย์ซึ่งอาจจะหลุดเข้าไปในปอดได้ในข้อควรระวังเนี่ยในข้างบรรจุภัณฑ์ก็จะบอกไว้ด้วย วันนี้เนี่ยผมได้ฉีดสารชีวภัณฑ์เรียบร้อยแล้วซึ่งอัตราส่วนเนี่ยในฉลากเนี่ยเขาจะบอกอยู่แล้วว่าควรใช้ปริมาณเท่าไหร่เดี๋ยวต้องคอยสังเกตดูบ่อยๆเพื่อไม่ให้ปัญหาเรื่องแมลงเข้ามาลุกลามอีกจนกระทบต่อการเจริญเติบโตซึ่งผมจะใช้สลับกับสารอื่นๆอย่างเช่นพวกน้ำส้มควันไม้หรือน้ำสะเดาก็แล้วแต่บางโอกาสสามารถฉีดบ่อยๆได้นะครับเพราะตัวนี้ไม่มีสารพิษตกค้างลองเลือกเอาวิธีที่เราชอบดูนะครับอย่างน้อยเราก็ไม่ต้องเสี่ยงกับสารเคมีมากเกินไปผลไม้เราก็มีความปลอดภัยเนื่องจากไม่มีสารเคมีตกค้างแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าอย่าลืมกดติดตามเอาไว้นะครับจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปสวัสดีครับ